สวัสดีชาวรถบรรทุกสวัสดีชาว YouTube ทุกๆคนนะครับ วันนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรถใหญ่เนาะ เดี๋ยวผมพามาเที่ยวนะครับ เขาสมอแคงนะครับ มาสักการะเจ้าแม่กวนอิมนะครับผมตอนนี้เราขึ้นเขามาเรียบร้อยแล้วทางค่อนข้างจะชันนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวหาที่จอดรถนะครับผม คนไม่ค่อยจะมีนะ เพราะว่ารู้สึกว่า เขากลัวด้วยแหละ กลัวโควิดด้วยนะ เราก็กลัวนะครับ แต่เราป้องกันเอานะ ก็พาครอบครัวมา เที่ยวบ้างนะครับ ฝนตกบ่อยนะครับ ก็ หาเวลาว่างเนาะ ดูเอานะครับนี่ แม่แต่ละคน <laughs> ก็มีความสุขนะครับ มีได้พาครอบครัวมาเที่ยวเนาะมีคนขับรถให้นะครับ
เพื่อมอบไปให้กับศพที่ไร้ญาติและศพที่ไร้ขาดแคลนนะครับ
จุดธูปนะครับเสร็จแล้วนะครับแปดดอกแรกครับพรมนะครับสีแดงกระถางธูปใบแรกไหว้
ครับ และขอเชิญนะครับร่วมนะครับบริจาคได้ภายในเทววิหารกันได้ครับ
เทวดาฟ้าดินนะครับเทพสุริยันเทพนะครับจันทรา
และขอเชิญท่านครับร่วมแลกเหรียญใส่บาตร 18พระ
อธิษฐานนะครับขอพรนะครับเสร็จแล้วปักธูปใหม่สามดอกนะครับ
18 พระอรหันต์ครับถุง
ตอนนี้ก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนเดินไปดูข้างในนะครับ เขาบอกว่ามีวิวที่สวยด้วยนะครับข้างใน
กระเป๋าสตางค์ของท่านนะครับใส่ในกระเป๋าไว้ในกระเป๋าไว้ก็ได้
โอ้โหดูแค่ฉากหลังนะทุกคน
เพราะว่าเหรียญนั้นเราได้ทำพิธีไว้ให้แล้ว
โอ้โหมี ภูเขานะครับเซลฟี่ได้นะครับ
ให้ท่านใช้เหรียญต่อไปครับเป็นนะครับ เชิญท่านสาธุชนเข้า
อันนี้คือริมระเบียงนะทุกคนนะ
กับองค์เทว
คือตรงเนี้ยนะครับ
นะครับ
เซลฟี่ลง โซเชียลได้นะครับสวยๆนะครับผม หาเวลามาให้ได้นะครับ เขาสมอแคงนะครับผม
กันได้นะครับ แล้วก็ขอเชิญท่านนะครับร่วมนะครับบริจาคโลงศพ
เดี๋ยวผมพาไปดูมุมนี้นะครับคือเขาปลูกต้นไม้ไว้ปลูก
ผ้าห่อศพ เพื่อมอบไว้ให้กับศพที่ไร้ญาติและศพที่ยากไร้ขาดแคลนนะครับเชิญนะครับ
ดอกไม้ไว้นะครับค่อนข้างจะสวยนะครับเนาะ ผมก็ไม่คิดว่าจะมีมุมนี้ด้วยนะทุกคน
ก็ขอเชิญนะครับร่วมนะครับบริจาคได้ภายในเทววิหารกันได้ครับ
แม่ มาถ่ายรูปอย่างสวยเลยนะครับ อากาศค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับเพราะว่า
และขอเชิญท่านครับร่วมแลกเหรียญใส่บาตรกับองค์พระ
แดดแรงค่อนข้างจะแรงนะครับ
18พระอรหันต์ครับถุงละ 20 บาทในถุงนั้นมีให้ท่านนะครับ20เหรียญ
นี่ดูมุมรอบๆทุกคน เดี๋ยวจากนี้ผมก็
ใส่บาตรละเหรียญนะครับ 18คน 18 เหรียญครับ
จะเก็บบรรยากาศให้ละกันนะทุกคนเนาะ